สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ ลงคลิปไปเมื่อวานโค้งสุดท้าย แล้วอันนี้ก็โค้งสุดท้ายเหมือนกัน เรามาสรุปหวยออกวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 17 ออกวันศุกร์เนาะ เลขกำลังวันวันศุกร์จะมี 2 มี 1 แล้วก็ 2 ก็ตัวเดียวกัน ก็เหมือนมี 2 มี 0 มี 6 แล้วก็มี 1 นะคะ เรามาจับเลขตามสูตรหลัก 2 เนาะ โอเค หลัก 2 มี เดี๋ยวขอกระดาษก่อนแป๊บนึงนะ อันในที่นอน อาจจะยุกยิกยุกยิกหน่อยนะคะ แป๊บนึง ขอโทษขออภัย เดี๋ยวแป๊บนึงย้ายก่อน โอเคค่ะ นะ มันมีอะไรมาก เลขกำลังวันนะ เราจะมาสรุปเฉพาะ อันนี้คือเลขฝันนะ เอาไม่ได้เขียนว่าเลขฝัน อันนี้เลขฝัน ฝัน ลืมเขียนให้ 29 กับ 12 23 แปลกๆนะหวยนี่ ไม่แน่นะ ก็มาดูกัน ใช่ แป๊บนึง ตัวเล็กไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาไว้งวดหน้าจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆเนาะ ใครสายตาไม่ดีก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเอาเนาะ มาสรุปหวยวัน 6 แอดตีไปที่ 2 กับ 6 นะ หรือเด่นก็ 0 มันเคยออกเลขกำลังวันวันศุกร์มันเคยออกมันจะมีประมาณเดี๋ยวขอขยับหวยประจำวันที่ 17 1 6 8 สรุปเลขวิ่งก่อนนะ เลขวิ่ง ให้เฉพาะของแอดนะ แอดจะให้นะ แค่นี้ มาดูเลขวิ่ง มี 2 6 แล้วก็ 3 ตัวเล็กไว้ไหม จะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ 2 6 3 โอเคค่ะ แอดเขียนให้ตัวใหญ่เลย แล้วก็จะมี ถ้าหลักที่ชอบนะ แต่หวยวันครูออกทุกปีนะทุกคน16เหรอ งวดที่แล้วมันออกอะไรนะ61เนาะ เอ้ยไม่ใช่ วันครูปีก่อนนู้นมันออก61แอดว่าซื้อ62ไปนะ ให้ตี ตัวใหญ่ๆเลย62 62แล้วก็ เลขฝันนะ แล้วแต่ชอบมันออกไปแล้วมันก็มีสิทธิ์ออกได้92หลัก2นะ92นี่คือเลขฝัน มันชนกันด้วย แล้วก็30ไปกลับเอานะคะ ที่เลขจับเด่นๆนะ อันนี้คือแอดวงหลัก2ไว้เฉยหลัก2มันจะมีอะไรมั่งแอดก็เลยวงไว้ ก็กลัวมัน1221มันจะมาอีก แล้วก็มันจะมีเลขกำลังวันวันศุกร์ วันศุกร์ที่มันออก9ก็มีเมื่อคืนฝันแอดฝันเห็นกุ้ง ตัวใสกุ้งใสมากตัวเป็นๆจะเอามือไปจับมันก็จะเหมือนมันจะตอด ตรงหัวมันอะ แต่มันยังไม่ตายเนาะ แล้ว พอจะไปจับมันก็ไหลลงท่อหรือว่า9จะลงล่าง91ป่ะอ้าว เอ็นให้91ไปนะ มาดูว่ามันจะไอ้นี่กันไหม แต่มันไม่มี9ในนี้ไม่เป็นไร ไม่ ก็คือเอาเลขตามฝันที่ชอบสรุปเนาะแต่เลขวิ่งก็คือตามนี้นะคะเลขวิ่งนี่ เอาเลขวิ่งเดี๋ยวเขียนให้ก่อน เขียนตัวใหญ่ๆเลยคนมองไม่เห็นวิ่ง2 6แล้วก็3มาดูว่ามันจะมาไหม3ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง มันจะชนกับเลขกำลังวันไหมเลขกำลังวัน2มี1มันก็มีสิทธิ์จะมา12ได้มันก็มีสิทธิ์จะมา06อ้าวให้06ไป โอเค06ไปกลับเอานะทุกคน ดูก่อน ที่แอดชอบก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าใครชอบ6116ก็ซื้อไปเลยนะคะ แต่ชอบจะประมาณนี้ถ้าเลข ถ้าลองให้ลองนะ ให้32นะ 32อย่าว่านะเลขอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์จะมาด้วย1 2 3 4 5 6 7คู่แล้วพอแล้วมั้งเนาะ17ถ้าเลขมาดูเลขที่มันชนกัน3สูตรมีเลขอะไรมั่งเลข3นะทุกคนนี่3 3 3หรือ3จะมา หรือเน้นเลขวิ่งไปที่3หรือ3จะมา2นี้อาจจะเป็นตัวรองนะ2แอดว่าให้เป็นตัวรองก็ได้2มันชนแค่2สูตรเห็นไหมเราจะวงกลมเฉพาะที่มันชนกัน3สูตรนะทุกคนโอเค แล้วก็6 6ชน3สูตรเหมือนกันนะ6มีสิทธิ์จะมาเห็นไหม6 6 7ไม่น่าจะมา น่าจะมา6แต่ที่แอดชอบนี้คือ6006นะคะกลับเอา ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้แล้วก็62บางทีมันอาจจะขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้วันครูใครจะไปรู้ใช่ไหม หรือลงแต้มหนึ่งก็ได้ใช่ไหมทุกคน ไม่น่าจะออกตรง แล้วก็9เนี่ยฝันเห็นกุ้งจะมี9ไหม9ก็ชน3สูตรนะทุกคน เนี่ย9ชน3สูตรเลย อ้าว เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้ ชนกัน3สูตร ชน3สูตร ชน3สูตรมี3มี9มี6นะ นี่ ชน3สูตรมี3มี9มี6แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็มีอะไรอีก2มีไม่มี7 7 7 7ชนแค่2สูตรโอเคถ้าชน2สูตรก็ไม่ได้ลงนะ หรือจะให้ลงเดี๋ยวค่อยลง0 0ก็ชนแค่2สูตร3หรือจะเป็น6 3เอาแล้วก็ เอาแล้วเอาแล้วขอ6 3ตัวหนึ่ง6 3ตัวหนึ่ง นะ โอเค5ชน3สูตรไหม5ก็3สูตรนะจ๊ะ5ก็มีสิทธิ์มานะ5 5 5 6 5 7ไม่มีละ0 3นี่ชนกัน3สูตรก็จะมีประมาณนี้จ้านี่ โทษทีเมื่อกี้มันตัดเลย แดมมาตั้งใหม่เลยตัดไปดูสิ อ่ะนะอันนี้ชน3สูตรแล้วก็ชน2สูตรเดี๋ยวเขียนให้ชน2สูตรมีอะไรมี2มี2แล้วก็ มี0แล้วก็ มี7 8ไม่มีชนเลย8ไม่น่าจะมี8หรือเปล่านี่8ไม่มี1มีไหม1ก็ไม่ชนอ้าว1มันจะมาแล้ว ชน2 0น่าจะมี ใช่น่าจะประมาณนี้ มี2มี0มี7เลขวิ่งก็น่าจะอยู่ตรงนี้มี3มี9มี6มี5นะคะเลขชน แล้วก็ อันนี้คือจับวิ่งเอง หรือจะเอาตามนี้ก็ได้ค่ะเลขวิ่งเอาตามนี้นี่ชน3สูตรมันก็เข้านะงวดที่แล้วมันชนกัน3สูตรมันก็ยังเข้าเลย แคปหน้าจอไว้นะเลขวิ่ง วิ่งตัวใดตัวหนึ่งโอเค แล้วก็มาดูเลขแอดนี่ วิ่ง แต่1 2นี้คือ1 2 2 1กับ1 9 1นี้คือให้ตัวรองนะ ให้ลอง ถ้าเด่นหน่อยก็จะมีประมาณ เลข ปากกาแดงอยู่ไหน ชอบนะ นะแป๊บนึงทุกคน แล้วแต่ชอบ ชอบหมดแหละ หมดนี่แหละ ตามที่ให้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่เอามาดูใน8คู่นี้จะเข้าไหม หรือไม่เอาตามที่แอดจับก็ได้นะคะไม่เป็นไรไปจับเอาเองก็ได้มันหวยมันมีเยอะก็จริงแต่มันเข้าสู่3นี่ยังไม่พลาดนะ4แล้วมาดูงวดที่5จะเข้าไหม มันก็มีอยู่นะนี่06กับ03งวดที่แล้วมันก็เข้านะเข้าตัวกลับ15 62ก็มี63ก็มีเห็นไหม92ก็มี62นี่แหละค่ะ แน่นอน เอาไปดูเอาเองนะคะแคปหน้าจอไว้ อันนี้ ถ้าจะวิ่งถ้าจะเอาตามนี้ไปดูก็ได้ ว่าเอสจะจำให้ถูกไหมก็มาดูกันถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกเนาะ อันนี้เลขวิ่งของแอดเอง2 6แล้วก็3แล้วก็อันนี้คือชนกัน3สูตรก็จะมี3มี9มี6มี5อันนี้2สูตรก็จะมี2มี0มี7 2ก็ไม่ชน3 3ก็มีสิทธิ์จะมาก็39เอา39ถ้าใครจะเอา39ก็เอาได้นะ39ก็มีอยู่นี่มันชนกัน3สูตรเนาะ อยู่ไหน39นี่ นี่ อย่าทิ้งนะจ๊ะ39นี่ชนกัน3สูตรเลย โอเคอยู่นะ หรือตัด91ออกเอา39ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบ3993เอาเขียนให้ก็ได้ ตัวแดงเลยเผื่อมันออกแห่ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอ FC ทุกคนนะคะให้ถูกหวยกันพรุ่งนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะสวัสดีค่ะ